บรรยากาศรอบเกาะเนี่ยยังคงความเป็นธรรมชาติงดงามจริงๆค่ะ กลับเข้ามาสโรขอนั่งพักจิบเครื่องดื่มเย็นฉ่ำที่เป็น signature drink ของที่นี่ก่อนนะคะ แล้วขอปล่อยใจไปตามจังหวะของเสียงเพลงที่นี่สักครู่นะคะ สดชื่นแล้วค่ะ ค่ำคืนนี้สโรว่าจะขอออกไปสัมผัสกับชาวเกาะกลางกันสักหน่อย ค่ำๆแบบนี้ เขาจะทำอะไรกันเนาะ แล้วรถพ่วงของน้องบักเจ้าเดิมก็มารับสโรจากที่พักค่ะ บอกว่าจะพาไปแหล่ง hang out ของที่นี่ โอ้โหยอยากเห็นกันไหมล่ะคะ ที่นี่ก็คือร้านน้ำชาและก็โรตีเจ้าดังของเกาะกลางค่ะ การมานั่งดื่มชาแกล้มกับโรตียามค่ำคืนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งไลฟ์สไตล์ของชาวไทยมุสลิมบนเกาะกลางนะคะสโรสังเกตว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะมีแต่หนุ่มๆค่ะ สงสัยว่าสาวๆเนี่ยจะรออยู่ที่บ้านแน่ๆเลย โห ไม่เหมือนกับสาวชาวกรุงอย่างเราเลยเนาะ ป่านเนี้ยออกไปซิ่งแล้วล่ะค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะโรตีของโปรดของสโรค่ะ <laughs> นอตตาล่า เราจะมากินชิมโรตีทั่วประเทศไทยค่ะ
เผลอกินโรตีไปซะหลายอัน จะบอกว่าโรตีที่นี่อร่อยมากอีกแล้วค่ะ สโรชอบตรงที่แป้งโรตีเขาหนานุ่มมาก วันหลังลองแวะมาชิมกันนะคะ ท้องแน่นแบบนี้หนังตาก็เริ่มหนักค่ะ ขอตัวไปนอนรับลมทะเลอันดามันก่อนนะคะ กำลังหลับสบายเลยค่ะ เช้าแล้ว อากาศที่นี่สดชื่นมาก เมื่อคืนเผลอกินโรตีไปหลายอัน เช้านี้ขอออกกำลังกายหน่อยแล้วกันนะคะ Morning ค่ะ เรียกพลังมาได้เต็มที่แล้ว พร้อมยิ้มรับวันใหม่แล้วค่ะ วันนี้จะชวนคุณผู้ชมไปทำอะไรสนุกๆกันสักหน่อย สโรไปที่บ้านของจ๊ะนุ้ยค่ะ อยู่ติดริมทะเลเลย บรรยากาศดีสุดๆ เขามีอาชีพจับปูค่ะ วันนี้เราจะออกไปหาปูกับจ๊ะนุ้ยกันนะคะ
ตอนนี้เราก็ถึงจุดที่เขาจะมาวางไซปูแล้วนะจ๊ะเนาะก็คือเนี่ยวางไปทีละอันทีละอันอย่างนี้ ตรงกลางก็จะเป็นเหยื่อที่ไว้ล่อปูก็เป็นใช้ปลาใช่ไหมคะ แล้วก็พอวางเสร็จแล้วก็จะเป็นแถวตรงๆยาวๆไปอย่างนี้เลยเหรอ พอวางเสร็จแล้วก็จะเก็บใช่ไหมเก็บที่เราวางไว้ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เราจะได้ปูเยอะป่ะ ก็แปลว่าปูมันเข้าเร็วเหมือนกันนะมัน คุณผู้ชมค่ะนี่คือไซปูนะคะเราไม่เคยเห็นใกล้ๆเลยนะว่ากว่าเราจะได้ปูมาเนี่ยลำบากยากเย็นแค่ไหนค่ะ มันจะเป็นเหมือนโครงเหล็กเนาะจ้านุ้ยเนาะแล้วก็อันนี้คือเหยื่อนะคะ เป็นปลาสดที่ใส่ไว้ตรงกลางเพื่อล่อให้ปูมากินพอตอนวางลงไปเนี่ย เวลาโยนไปเขาก็จะทำอย่างนี้ใช่ไหมคะ นี่มันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ แล้วก็ปูเข้าทางไหนนุ้ยทางนี้
จะเป็นปาก
มันก็จะว่ายเข้าตรงนี้นะมากินจึ๊บแล้วก็ออกไม่ได้อย่างนี้ สงสารนาง
การออกทะเลมาวางรอบและเก็บรอบเนี่ยเขาจะทำกันตอนช่วงที่น้ำขึ้นนะคะ เพราะปูจะเข้ามาเยอะช่วงนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าเห็นสโรดำเนี่ยก็ไม่ต้องสงสัยเลยนะคะ นี่แหละค่ะเหตุผล
ระวางใส่ไปแล้วเนอะจอนเนาะแล้วก็ตอนนี้เราก็ถึงขั้นตอนที่จะเก็บ
ค่ะ
ใส่ที่เราวางไว้เมื่อคืนเนาะ
ค่ะ
ขึ้นมานี่เราได้ปูเยอะไหมคะวันนี้ถือว่า
ใช้ได้
ก็เอาใช้ได้นะโอเค นี่คือปูม้านะคะที่เรา ก็จะบอกว่าตัวขนาดกำลังดีก็ใช้ได้ก็โอเคแต่ว่าถ้าตัวเล็กเราก็จะปล่อยลงทะเลแล้วก็ตัวที่มี
ไข่นอก
ไข่อยู่
ไข่นอก
ไข่นอก ก็จะปล่อยไปเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะให้กำเนิดปูให้เราอีกเยอะค่ะ
พอวางรอบเป็นแนวยาวออกทะเลแล้ว ก็จะเก็บรอบที่วางเอาไว้เมื่อวานค่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะได้ปูเยอะหรือเปล่า
นี่โอ้ย ได้นะคะนี่ปูแบบสีสวยเนาะสีน้ำเงินไม่ใช่สีส้มนะคะ
ระวังหนีบหูนะ
มันจะหนีบหูเราไหม
ระวัง
เคยโดนปูหนีบไหม
หนีบกันเดี๋ยวหนีบตามมือนะ
อ๋อเหรอ
มองกลับเข้าไปที่เกาะเห็นหมู่บ้านเรียงรายกันอยู่ สวยงามจังเลยนะคะ เมื่อ100 กว่าปีมาแล้วเนี่ย บ้านเกาะกลางที่คลองประสงค์มีชาวมุสลิมมาตั้งถิ่นฐานอยู่ประมาณ 100-150 หลังคาเรือนค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะมีอาชีพประมงนะคะ ต่อมาได้เกิดวาตภัยทำให้บ้านเรือนเสียหาย แต่ด้วยความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้าน ได้รวบรวมบ้านเรือนเข้าด้วยกัน แล้วก็ตั้งเป็นหมู่บ้าน อาศัยอยู่ด้วยกันจนถึงปัจจุบันนี้ล่ะค่ะ ระหว่างที่สโลคิดอะไรเพลินๆ จานุ้ยก็พากลับขึ้นฝั่งค่ะ บอกว่ากลัวสโลจะไม่เกรียมไปซะก่อน แต่หันไปเห็นคุณแอมเจ้าของโรงแรมยังนั่งยิ้มแป้นอยู่เลย แหมคนที่นี่เขาสู้จริงๆค่ะ